สวัสดีนะครับนักเรียนเราก็จะมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวิทยาศาสตร์ม.2 เนาะ วันนี้เราจะมา เริ่มกันที่หน่วยที่1นะครับชื่อหน่วยก็ตามที่ขึ้นไปเลยเนาะธรรมชาติของวิทยาศาสตร์นะครับ หลังจากที่เราหายไปนานเนี่ยนะครับนักเรียนอาจจะต้อง อาจจะได้เรียนรู้เองบ้างนะครับอาจจะต้องศึกษาเองบ้างนะครับหรือนักเรียนอาจจะมีความรู้เดิมๆบ้างนะครับปัญหาก็ เกิดมาจากหลายๆประการเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านการเรียนออนไลน์ปัญหาทางด้านการศึกษา ของนักเรียนการศึกษานี่หมายถึงว่านักเรียนบางคนเนี่ยยังไม่เข้าใจนะครับว่าหลักการเรียนออนไลน์จริงๆเนี่ยมันคือยังไงนะครับการทำงานเป็นยังไงนะครับจะต้องปรับตัวอย่างไรเนาะไม่เป็นไรครับเราค่อยๆศึกษาไปทีละ step นะครับช่วงนี้ก็เหลือเวลาประมาณ1เดือนครึ่งนะครับประมาณ นะครับเพราะว่ากำหนดการเดิมเราจะเปิดเทอมวันที่1กรกฎาคมถูกต้องไหมครับเนาะถ้าตีไปตัวเลขกลมๆก็ประมาณอีก40วันนะครับ40วันนี้นะครับถือว่าเป็นวันเวลาที่ค่อนข้างเยอะนะแต่ถ้าเรานับเวลาจริงๆมันน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยๆมาเริ่มกันเลยนะครับ นะครับเรื่องที่1นะครับคือเรื่องธรรมชาติของวิทยาศาสตร์นะครับเราจะเริ่มจากตรงไหนเนาะจากบทเรียนครั้งแรกที่เราเรียนนะครับคือชั้นมัธยมศึกษาปีที่1เราเรียนเรื่องอะไรไปบ้างครับ ไม่ว่าจะเป็นทักษะทางวิทยาศาสตร์14ประการนะครับแล้วก็ ที่สำคัญเลยนะครับก็คือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนาะแล้วตอนม.1 เนี่ยเราเรียนเรื่องโครงสร้างของอะตอมมาเป็นหลักนะครับเราจะเอาไอ้2ตัวนี้มารวมกันนะครับมารวมกันเพื่ออะไรเพื่อทำกิจกรรม 1.1 หรือที่ครูบอกไว้เนี่ยครับกระบวนการคิดเนี่ยนะครับ ค้นพบและกระบวนการใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับ อะตอม เนาะเรามาดูกิจกรรมที่1ครับ กิจกรรมที่1เขาบอกว่าความรู้วิทยาศาสตร์พัฒนาได้อย่างไรนะครับให้จุดประสงค์นะครับนักเรียนดูเนาะ ให้เราอ่านครับ วิเคราะห์ แล้วก็สรุปการพัฒนาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ นะครับวิธีการดำเนินงานให้เรียนศึกษาข้อมูลลำดับการศึกษาของโครงสร้างของอะตอมแบบนี้ นะครับตั้งแต่จุดเริ่มต้นครับไปจนถึง ผลของโครงสร้างของอะตอมที่ได้มานะครับนักเรียนอาจจะรู้เป็นบางคนเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปศึกษาพร้อมกัน แต่ที่ครูจะชี้ครับคือตรงนี้ เขียนแผนผังครับนักเรียนรู้จักใช่ไหมครับแผนผังแผนผังก็คือ mind map นะครับ mind map ที่นี้ก็คล้ายๆเป็นลำดับขั้นตอนนะครับเนาะเป็นลำดับขั้นตอนลำดับที่1ไปลำดับที่2แบบนี้ครับเนาะ เชื่อมโยงหลักฐานนะครับนี่หัวข้อมันมีเห็นไหมครับหัวข้อที่ชัดเจน ที่ครูบอกไว้นะครับมีหลักฐานกับข้อมูล เพราะฉะนั้น mind map ของเรานะครับแผนผังของเราก็จะมี2ส่วนนะครับ2ส่วนส่วนแรกก็คือหลักฐาน แล้วก็ส่วนที่2ก็เป็นข้อมูล นักเรียนก็โยงมาครับหลักฐานชิ้นที่1คืออะไร หลักฐานชิ้นที่2คืออะไรข้อมูลก็ชิ้นที่1คืออะไรเรียงลำดับเป็นแบบนี้นี่คือแผนผังนะครับ เรื่องที่1ครับเรื่องของดิโมคริตุสนะครับดิโมคริตุสศึกษาเกี่ยวกับอะไรนะครับดิโมคริตุสศึกษาเกี่ยวกับสสารอนุภาคขนาดเล็กมาก อ๋อ ต่อมาครับดอลตันศึกษาอะไรศึกษาเกี่ยวกับอะตอมเดียวกันลักษณะจะเหมือนกัน นะครับฮอยเคนศึกษาอะไร อะตอมนั้นมีประจุบวกและลบ ยกตัวอย่างแค่3อันก่อนนะเพราะเดี๋ยวนักเรียนต้องไปศึกษาเองอยู่ดีนะครับดิโมคริตุสคือคนแรกที่ศึกษา นะครับให้นักเรียนโยงว่ามันมีอะไรบ้างหัวข้อที่ครูให้เขียนมีทั้งหมด2หัวข้อถูกต้องไหมครับมีอะไรบ้างมีหลักฐาน กับอะไรครับ ข้อมูล เนาะมีหลักฐานกับข้อมูลนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ไปแสดงเลยว่าดิโมคริตุสเนี่ยมีหลักฐานหรือมีข้อมูลอะไรบ้าง ดอลตันมีหลักฐานมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับลักษณะภาพก็จะเป็นอย่างที่ครูให้ดูอย่างนี้ครับนี่เริ่มแรกอันที่1อันที่2ครับ อันที่3อันที่4จนสุดท้ายได้ ผลลัพธ์ของ อะตอมนะครับแต่นักเรียนจะสังเกตว่ามันมี6คน นักเรียนลองจับว่ามีหลักฐานหรือมีข้อมูลอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกัน นะครับก็เขียนเป็นแผนผังลำดับขั้นตอนอย่างที่คุณได้กล่าวไว้ นะครับ หัวข้อนะครับคำสั่งอยู่ตรงนี้นี่คือคำสั่ง ให้ศึกษาข้อมูลของบุคคลทั้งหมดนี้แล้วทำกิจกรรมในที่ 1.1 ต่อไปนะครับ 1.1 ไม่ได้มีกิจกรรมเพียงอันเดียวนะครับเราจะมีกิจกรรมอีกอันนึงเพิ่มให้ นะครับคือการศึกษาวิจัยใบหน้าของหญิงโบราณยุคก่อนประวัติศาสตร์ข้อมูลครูก็จะมีแบบนี้ครับนักเรียนก็สามารถซูมขยายได้อ่าน นะครับและตรงไหนสำคัญนะครับนักเรียนก็สามารถขีดได้เลยเช่นนะครับเมื่อปีพ.ศ.นี้เห็นไหมครับนี่เกี่ยวข้องพบอะไรบ้างครับโครงกระดูกคนและสัตว์อย่างเงี้ยครับนักเรียนก็สามารถเขียนได้ ตามที่นักเรียนต้องการเลย และพารากราฟไหนที่เกี่ยวข้องกันนักเรียนก็วงครับสมมติขีดฟืบนี่เป็นพารากราฟที่1ที่เกี่ยวข้องกันสมมตินะครับขีดฟืบเป็นพารากราฟที่2และ2พารากราฟสมมติพารากราฟที่1ครับแล้วมีตัวเกี่ยวข้องอะไรบ้างนะครับก็มีหลักฐาน บวกกับอะไรครับข้อมูล นะครับนักเรียนก็ทำลงมาตาม step ตั้งแต่จุดเริ่มต้นครับคือคำสั่งเดิมเลยนะลูก คำสั่งเดิมเนี่ยครับจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายนะครับเนี่ยจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้าย นักเรียนก็จะได้ข้อมูลออกมา เพราะฉะนั้น 1.1 จะมีกิจกรรมทั้งหมด2อันนะครับนี่คือกิจกรรมที่1เนาะและนี่เป็นกิจกรรมที่2นะครับเมื่อทำ2กิจกรรมเสร็จแล้วนะครับนักเรียนก็จะมาตอบคำถาม3ข้อ นะครับจริงๆมี2ข้อแหละแต่ข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายสรุปกิจกรรมครับ ขอไปที่ข้อสุดท้ายก่อนนะครับข้อสุดท้ายสรุปกิจกรรม นักเรียนเคยทำกิจกรรมมาตั้งแต่ม.1 นะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์เนาะการสรุปกิจกรรมมันสรุปจากอะไรครับ จุดประสงค์นะครับ ทุกๆปีที่ครูสอนเนี่ยพอสรุปกิจกรรมเนี่ยหลายคนเอาไปโยงเลยครับอะตอมคืออะไร หญิงโบราณ คืออะไร ซึ่งจุดประสงค์นักเรียนไปดูนะจุดประสงค์พูดถึงเรื่องนี้ไหมนะครับไปดูที่จุดประสงค์ จุดประสงค์ครับเขาบอกตรงนี้ครับว่าให้นักเรียนขออนุญาตลบก่อนนะ เขาบอกว่าครับอ่านครับ วิเคราะห์ครับ แล้วก็สรุปครับ การพัฒนาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ มีตรงไหนไหมครับที่พูดถึงของอะตอม มีตรงไหนไหมครับพูดถึงของหญิงโบราณ ไม่ได้พูดถึงเลยถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นให้เราสรุปว่ามันพัฒนาความรู้วิทยาศาสตร์ได้อย่างไรและเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าพัฒนาความรู้วิทยาศาสตร์พัฒนาจากตรงไหน ก็เนี่ยครับลำดับขั้นตอน มีหลักฐานครับ มีข้อมูลนักเรียนก็เรียงลำดับมานักเรียนก็ไปสรุปให้ครูว่า มันได้ความรู้มันพัฒนาความรู้มาจากจุดไหนนะครับเริ่มจากตรงไหนเป็นหลักเป็นหลัก นะครับทั้งเรื่องของอะตอมแล้วก็เรื่องของ หญิงโบราณ นะครับก็จะมี3คำถามคำถามที่1ครับองค์ความรู้วิทยาศาสตร์ได้มาอย่างไร นะครับถ้านักเรียน บางคนโอ้โหตั้งใจมาก ไปพิมพ์คำนี้ครับ พิมพ์คำนี้ ในอินเทอร์เน็ต ข้อมูลมันจะขึ้นมามากมายครับ เยอะมาก ซึ่งมันจะไม่ตรงกับ กิจกรรมที่เราทำ เพราะฉะนั้นองค์ความรู้วิทยาศาสตร์ในเรื่องกิจกรรมนี้ก็คือความรู้ทั้งหมด เขาได้มาอย่างไร นะครับตอบตามความเข้าใจนักเรียนได้เลยเนาะแล้วก็ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เปลี่ยนแปลงได้หรือไม่คำถามนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ เนาะ นักเรียนก็พิจารณาจากแผนผังก็ได้ครับแผนผังที่นักเรียนทำมา mind map นะครับจะทั้งสองเรื่องนี้เนาะ เมื่อนักเรียนตอบทั้งหมด3ข้อเสร็จแล้วนะครับในคลิปหน้าครูจะมาเฉลยพร้อมกันนะครับให้นักเรียนพยายามทำก่อนนะครับ ขอเน้นนะครับตรงที่คำว่า พยายาม ฝึก ทำ จะทำได้มากได้น้อยไม่ใช่ปัญหา ค่อยๆทำไปแต่ถ้าไม่ทำเลยเนี่ยอันนั้นแหละน่าเป็นห่วง นะครับเพราะว่าจุดเนี้ยจริงๆถามว่า มันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราจะเรียนหนักไหมหมายถึงว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องวิทยาศาสตร์โดยตรงไหมจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวโดยตรงครับแต่มันเป็นพื้นฐานในการเรียนวิทยาศาสตร์ นะครับเราจะเรียนวิทยาศาสตร์ให้สนุกให้เข้าใจ ให้เข้าถึงแก่นมันเนี่ยได้อย่างไรตรงนี้ครับถ้าเราสามารถตอบตรงนี้ได้เข้าใจตรงนี้ได้ นะครับเราจะ เรียนวิทยาศาสตร์อย่างสนุกเนาะบางคนบอกไม่ชอบวิทยาศาสตร์เลยนะครับ ทีนี้ ก่อนจะจบเรื่องนี้นะครับกิจกรรมที่ 1.1 ครูขอเน้นตรงนี้นะครับ ความรู้วิทยาศาสตร์ แล้วมันพัฒนา คำว่าพัฒนานะครับ <coughs> คำว่าพัฒนาเนี่ย มันคือการวิวัฒนาการของความรู้ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นความรู้จากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายเนี่ย นักเรียนคิดว่ามันเกิดการพัฒนาหรือวิวัฒนาการได้อย่างไร นะครับถ้าในคำถามนี้ไม่มีการถาม ไม่ต้องการคำตอบให้นักเรียนโน้ตครับ โน้ตไว้ เพราะเรื่องต่อไปนะครับเรื่องหรือต่อไปหรือกิจกรรมต่อไปจะต้องเอาตรงนี้เข้าไปช่วยในการแก้ปัญหา โอเคนะครับเนาะ สำหรับ กิจกรรม 1.1 นะครับที่มีทั้งเรื่องโครงสร้างของอะตอมแล้วก็หญิงโบราณเนี่ยอยากให้นักเรียนพยายามฝึกทำนะครับทำได้ถือว่าโอเค ถูก 100% เนี่ยมันเป็นไปได้ยากถูกต้องไหมครับ เนาะขอให้ถูกอย่างน้อยถูกสัก1ส่วนหรือว่าเข้าใจสัก1ส่วนนะครับแต่ถ้าทำไม่ได้เลยนะครับอย่าไปเครียดมันค่อยๆแกะนะครับ แล้วถ้าทำไม่ได้เลยแกะแล้วก็ไม่ได้ก็ทิ้งไปเลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูเฉลย แต่ถ้าดูเฉลยนะครับนักเรียนต้องบอกกับตัวเองก่อนว่าดูเฉลยเสร็จนักเรียนจะต้องกลับลองไปทำใหม่อีก1รอบ นะครับนักเรียนจะทำได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิม เนาะนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับจะมีคำถามอยู่3ข้อแค่นั้นนะครับให้เรียนตอบมา เดี๋ยวครูจะแนบ ไฟล์ที่ ต้องการทำเนี่ยเอาไว้ในใต้ลิงก์นะครับแล้วก็นักเรียนก็ลองฝึกทำดูนะครับไฟล์ของครูนะครับจะเป็นไฟล์ของ Google Doc นะครับก็คือ สามารถ พิมพ์ลงในนั้นได้เลยนะครับแต่ว่านักเรียนจะต้องทำ สำเนาเอกสารไว้ด้วยนะครับหรือถ้าเป็นไปได้นะครับนักเรียนก็สามารถทำใน Microsoft Word นักเรียนได้เลยนะครับ โอเคสำหรับกิจกรรม 1.1 ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้าตอนที่เราเฉลยกิจกรรม 1.1 นะครับแล้วก็จะมี คำถามเพิ่มเติมสำหรับกิจกรรม 1.1 เพื่อไปกิจกรรม 1.2 ต่อไปนะครับและถ้าเราจบกิจกรรม 1.2 จบหน่วยนี้แล้วเราจะไปเจอกันในเรื่องต่อไปได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ